สบายดี สบายดี คลิปที่ 3 พี่น้อง ตัวนี้ก็เรียบร้อยเบิดแล้วเนาะ ทาทางหน้าทางหลังเรียบร้อยเบิดแล้ว รอแต่มันแห้ง ฝั่งนี้ก็แอ้มเรียบร้อยเบิดแล้วพี่น้อง พี่น้อง นี่ บัดนี้กำลังทาทางหน้าพี่น้อง ทาลูกติ่ง พ่อบ่าวแพงนี่ พากันแอ้มพี่น้อง พ่อบ่าวแพง อ้ายวันนา
ไม่ ช่วยเตียงมานะ ไม่
กำลังทาสีลูกติ่งพี่น้องเฮ้ย สีนี่ ใส่สีเบอร์ 8 พี่น้อง ทาก็สีอ่อนๆ หน่อยหนึ่งนะพี่น้อง อาจสิบ่เข้ม บ่เข้มเท่าเบอร์ 9 พี่น้อง เบอร์ 9 เข้มกว่าเนาะ นี่พี่น้อง ฝั่งนี้ก็ยังบ่ทันทาสีเนาะพี่น้อง หากะแล้วหว่างใดนี้ ประมาณนี้แหละพี่น้องนี่ ทางลุ่ม โอ้ อ้ายวันนา ทางในพี่น้อง เดี๋ยวสิให้พี่น้องเบิ่ง บานประตูก็ทาเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยเนาะ ตามคำแนะนำเพิ่น ผู้ใหญ่เพิ่นแนะนำมา ทางคุณแม่เพิ่น นี่ขึ้นหลังร้านพี่น้อง สิตีใส่ ตีไม้อันนี้เสละใส่พี่น้อง ไม้เสละแบบนี้ ใส่ไม้เสละ สีกันปลวกนะพี่น้อง เป็นสีกันปลวก สีดำจุ่มคุมเลย โอ้ น้องแตงทาสี ทาพี่น้อง เกือบแล้วมื้อนี้พี่น้องเอ้ย ทางในนี่ก็ทาเห็นก็สิดีเนาะพี่น้องเนาะ ทาบางๆ เอาก็ดีคือกัน บ่ต้องทาหนา เพราะว่ากันมอดกินเนาะพี่น้องเนาะ ลูกติ่งกับลูกไม้ อันนี้ก็ทากันปลวกเรียบร้อยพี่น้องนี่ เซนไตรเนาะ โอ้ ยายสามานอนเย็นสบายเลยพี่น้อง ยายสา ทาลูกติ่งเนาะ การทาลูกติ่ง สีจางโพดบ่จักนี่ เต็มเบิดเลย เทได้งามๆ ลงสีหลายๆ เอาเนาะพี่น้อง นั่นเป็นสีเบอร์ 8 สีบ่งามส่ำเบอร์ 9 พี่น้อง สีอ่อนกว่าเนาะ เบอร์ 9 มันสีเข้ม แดงแจ่มงามเลย
เบอร์ 6
เบอร์ 6 ซ้ำพี่น้องเอ้ย ก็เลยบ่แจ่มปานใดเนาะ เพราะว่าเบอร์ 9 มันบ่มีพี่น้อง เลยใส่เบอร์ 6 แทน พี่น้อง สิประมาณนี้ ข้างนอกครับ ยามแลงๆ พี่น้อง ค่ำเติบแล้ว ใกล้สิแล้วแล้วพี่น้อง นี่ทา แดดฮ้อน ทาทางนอกทาทางใน พ่อบ่าวแพงก็ตีนั่งร้านพี่น้อง ตีนั่งร้านเลยค่ะ สิใส่แผ่นเรียบเอาพี่น้อง เตรียมใส่แผ่นเรียบเอา เดี๋ยวไปเบิ่งแผ่นเรียบพี่น้อง สั่งมาเรียบร้อยเนาะ นี่ก็คือแผ่นเรียบสิใส่พี่น้อง กำลังตีหางอยู่เนาะพี่น้อง พ่อบ่าวแพงสั่งมาแล้ว หนึ่ง สอง สาม สี่ แปด เก้า 10 แผ่นพี่น้อง สั่งมาแล้ว 10 แผ่นเนาะ บ่ฮู้ว่าแผ่นเท่าใดพี่น้อง แผ่นเรียบกำลังตีเฮ็ดหาง เดี๋ยวมาเบิ่งภาพรวมเลย หญ้ากำลังป่งเขียวขจีเลยพี่น้อง บ้านทาสีเลยพี่น้อง มานี่พี่น้อง ใส่แผ่นเรียบกันฝนสาดเข้าไปพี่น้อง พ่อบ่าวแพงกำลังขึ้นนั่งร้านอยู่ ตะเว็นส่องตาพี่น้อง สีดำเลยพี่น้อง แต่ทาสีแล้วนี่ ดำคือหลือเลย เพราะมันเป็นสีกันปลวก เบิ่งทางนี้พี่น้อง น้องแต่งกำลังทาสี สิประมาณนี้พี่น้อง สีก็สิประมาณนี้เนาะ นี่ เหลื่อมตาหน่อยหนึ่งพี่น้อง ภาพรวมนะพี่น้อง อันนี้เป็นเฮือนไผ่พี่น้อง <laughs> ขี้ตาไผ่เนาะ เฮือนไผ่ หม่องเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินนั่นเองพี่น้องเอ้ย ประมาณนี้ สีทาเข้าไปประมาณนี้พี่น้อง บ้านไม้เนาะ แบบโบราณโบราณ ทรงโบราณโบราณ คลาสสิกคลาสสิกพี่น้อง สิประมาณนี้แหละพี่น้อง ก็ขุดคลองพี่น้อง เวลาฝนตกน้ำสิได้บ่ได้ไหลเข้าท่วมตะล่างเนาะ หญ้ากำลังป่งพี่น้อง เพราะว่าฝนตกลงมา นี่ก็สิเป็นต้นตาล ประมาณนี้แหละพี่น้อง <coughs> เบิ่งภาพโดยรวมพี่น้อง สังกะสีนี่ก็แต่คราวพ่อเฒ่าแม่เฒ่า พ่อกับแม่ของยายอ้วนพุ้นเด้พี่น้อง พ่อเฒ่าแม่เฒ่าเนาะ ประมาณนี้แหละ บ่ทันทาสีเด้อพี่น้อง ฝั่งนี้ ทันทาสี บ่าวแสงนอนพักผ่อน บ่าวแสงเป็นคนเก็บสีพี่น้อง น้องแตงเป็นคนทากับบ่าวแพง บ่าวแสงเป็นคนเก็บงาน อาจสิบ่เรียบปานใดเนาะพี่น้องเนาะ บ่เรียบปานใดก็บ่ยาก สมัยนี้แหละพี่น้อง เอาซิลิโคนยัดก็ได้เนาะพี่น้อง เอาซิลิโคนแต้มเอาก็ได้ หรือว่าเอาหยังมาอุดก็ได้เนาะ เรียบร้อยแล้ว ก็ให้เบิ่งภาพโดยรวม อื่นก็ขอขอบคุณขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีเนาะ คือคุณแม่ซ่อยเหลือเรื่องบานประตูเข้ามา กะผู้ใหญ่ทุกๆคนเนาะที่เคยซ่อยเหลือบ่าวแพง ก็ขอให้มีสุขภาพเข้มแข็ง แล้วก็มีความสุขความเจริญเด้อพี่น้องเด้อ ผู้น้องแตงทาอยู่พี่น้อง แพงก็สิไปทาต่อให้มันแล้วเนาะพี่น้องเนาะ สบายดี สบายดีพี่น้องเบิดสู่ผู้สู่คน